สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาทจ้ะจำนวนตัวเราประมาณการ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบหก บาทจ้า
อ่าประมาณการคร่าวๆยี่สิบหกบาทยี่สิบห่กบาทนะคะ
ใช่ แล้วค่ะ ใช แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
อ่ะ
ป๊าดเปิดงานแรกเลยค่ะ
พี่นางเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นอะไร <laughs> ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ่ะของหนู เอชแอนด์
ค่ะ
เอ็ม มาเลยค่ะตัวแรกนะคะเอช
เอา ค่ะ
แอนด์ เอ็ม มาเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงเช้าวันนี้
ค่ะ
วันเสาร์ค่ะ ลูกค้าจ๋าวันเสาร์จะเหงาได้ไงเข้ามาดูไลฟ์ของบัคเราบานาน่า
อ่า บู๊ยเขาคือพ่อบานาน่าแท้นะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยบานาน่า อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเปิดงานนะคะ ลูกค้าจ๋าด้วยเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายของเราค่ะ
ค่ะ
แฟชั่นคลาแบบมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นแขนสั้น แขนกุดแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ แขนยาว
แขนยาว
แขนยาวก็มานะคะ
แขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋ามาหมดเลยนะคะ
อ่ามาต่อกันด้วยฮอลิเตอร์
บานาน่าค่ะ
ฮอลิเตอร์พี่นางค่ะดูเขา
ว
เป็นปาดไหี ล
น่ารักอ่ะ
เป็นปาดไหลน่ารักมากเป็นแนวแฟชั่นนะคะลายดอกมาเชียร์สวยๆเลิศๆกันเลยที่เดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะ ใช แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับแฟชั่นผู้หญิงของเรา
ค่ะ
ใครที่ตามหาเสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ
อ่ะ
แนะนำงานล็อตนี้ได้เลย
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋า ยู เอส เอ ล็อต อาร์เค
อ่า
ค่ะ สินค้าน้องใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ย น่ารัก
มาใหม่ๆกันเลยทีเดียวอุ้ย
ค่ะ น่ารักค่ะ เป็นแขนตุ๊กตาแล้วก็เป็นลายสก๊อตแบบนี้นะคะ
อ่ะ ใช
ต้นทุ่นของเขาโดยประมาณการนะคะ
ค่ะ
ต่อตัว ยี่สิบหก บาทจ้า
ยี่สิบหกบาทเท่านั้นค่ะมีทั้งเชิ้ตทั้งปาดไหล่ทั้งแฟชั่นปาดหน้าปาดหลังนะคะลูกค้าขาค้าไซส์ด้วย
ค่ะ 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 ปาดซ้ายปาดขวา
ค้าไซส์ด้วยนะคะสินค้าของเราเป็นงานเกรด
อุ้ยตัวเอ ง
A เลยนะคะลูกค้าขาแต่อาจจะมีเสียหายบ้าง
ค่ะ อ่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะให้ดูค่ะ ตรงนี้คือแขนใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่าเป็นปักลูกไม้แบบนี้
ค่ะ
ลูกอุ้ยคืองามแท้
เอาเอาพี่เซ็นของเจ้าขอ
present ของตัวเองยังหันไปเห็นของเขาแหมอ่าลูกค้าจ๋าแต่ละตัวนะคะ
ง อ่ะ
แฟชั่นคละแบบมานะคะ สีพื้นมีมา
ค่ะ
ลายสก๊อตลายดอกลายจุดลายริ้วลูกมงลูกไม้มีมาหมดนะคะ
อ่า สวยๆแบบนี้แถมยังเป็นโอนาวีอีกค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ ปาดค่ะ
แบรนด์ด้วยเป็นแบรนด์ด้วยนะคะ ตัวนี้ไซส์ก็โอเคนะไซส์หนูพอดีเลยค่ะพี่นางค่ะ
ใช่ค่ะ สายกล้วยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะจริงๆเขาก็จะเป็นคละไซส์นะคะคละไซส์มานะคะทุกไซส์เลยนะคะในกระสอบ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S มีมา
ค่ะ
ไซส์ M มีมาไซส์
ค่ะ
L มีมา โดยส่วนใหญ่ก็คือจะคัดไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋า
แต่ยังคงเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าค่ะ
ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน อุ้ย น่ารักอ่ะ อ่ะ
พี่นาง
เอาคือแบบว่า
ปาดไหลนะลูกค้าค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ใกล้เคียงกันเลยอ่ะ อะไรจ๊ะ
เขาไม่ได้เรียกฉลุใช่ไหมแต่เขาเรียก
ตุ่มตุ่ม เขาเรียกยังไงนะ
อ่ะนี่เลยเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นของเขานะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ
ค่ะ
เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ ลูกค้าจ๋า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
น้องใหม่ของทางบริษัทเรานะคะ
อ่าเปิดครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่เปิดเลยนะคะจำนวนเดี๋ยวเรานับให้ชัวร์ๆอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นเพียงประมาณการนะคะ
อ่า
กระสอบ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวที่เราแจ้งตอนเปิดไลฟ์เป็นเพียงการประมาณการนะคะ
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวเรานับให้อีกทีหนึ่ง
ลูกค้าจ๋า เพราะว่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็นเห็นงานพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
เห็นของพร้อมกันไปกับลูกค้าเลยนะคะ
อ่ะ
เรื่องไซส์เรื่องแฟชั่น
ใช่แล้ว
เรื่องแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละเคล้ามานะคะ
อ่านะคะลูกค้าค่ะโอ้ลืมใจว่าซื้อเบายัง พี่นางไม่เปิดช่องว่างให้เลย
เป็น
แล้วก็ลืมไปแล้วนะคะ
ไม่คือ ถ้าหยุดแล้วก็จะลืมนะคะ
Forever นะคะ ตอนนี้ Forever twenty one four three four five six seven นะคะ
ค่ะ โอ้ เอ็ดไหน
หมดแล้วนะคะ
มาแล้ว
ต้นทุนเพียงแค่ ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาไปทำราคาได้หลากหลายกันเลยทีเดียว
ได้ค่ะ
อ่ะต่ำๆก็เท่าไหร่ดีคะพี่นางแปดสิบ
แปดสิบได
อ่ะ
้
แปดสิบเพราะว่าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเนาะแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบค่ะแล้วแต่แบบแล้วแต่แบรนด์ด้วยนะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าก็คืออ่าในหนึ่งกระสอบอะค่ะลูกค้าสามารถไปคัดแยกทำราคาขายได้
ค่ะ
ต้นทุนของเขาอันนี้เป็นเพียงประมาณการยี่สิบหกบาท
อ่า
ลูกค้าสามารถเอาไปซักรีดทำราคาขายได้
ค่ะ
บางคนนะคะ ลูกค้าอ่าบางท่านนะคะ อาจจะเอาไปซักรีดแล้วก็แบบทำเป็นแบรนด์ของตัวเองติดป้ายของตัวเองนะคะ
จ้ะ อ่า
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ขาย
ยิงป้ายใหม่นะคะ
อ่าถูกต้องค่ะ แล้วก็ขายแบบตัวละร้อยกว่าแหมลูกค่ะร้อย้แปดก็ได้นะ
ได ใช
เพราะว่าเห็นแบบว่าตามตลาดทั่วไปถ้าเป็นเสื้อผ้าฝ้ายก็อยู่ประมาณหลักร้อยอยู่แล้วนะคะ
่ค่ะ ใช่ร้อยอัพนะคะ เห็นร้อยอัพนะคะที่เขาขายกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่แนะนำให้รีดนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน
ค่ะ
แนะนำให้รีดค่ะ ถึงจะเห็นทรงที่สวยนะคะเพราะว่าอยู่ในนี้
อ่า
อาจเวลาเราหยิบขึ้นมาให้ดูอะค่ะ อาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดเพราะผ้าเขายับอยู่นะคะ
ใช่เพราะเขายับมาเขาอัดแน่นมานะคะลูกค้าขาอุ้ยไม่ยังนี่
ค่ะ อันนี้ใส่ยังไงอะ
อีหยังนี่
อ๋อ
พี่นางอันนี้เขามีไว้ทำอะไร
มีไว้ทำอะไร ผูกโบค่ะ
อ๋อ
ใส่ใส่แล้วก็ผูกโบข้างหน้าค่ะ
เอาคือเก๋ดีแท้
เอาตาหักแด่
อ่า นะคะน่ารักดีแท้นะคะลูก่ค้าค่ะ
อ่ะ ใช ค่ะปาดหลากหลายแฟชั่น หลากหลายสไตล์
ค่ะ
หลากหลายแบรนด์ยี่ห้อ
อุ๊ย
อยากได้แบบไหนอยู่ในกระสอบนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาว
อ่า อ่า ค่ะ
แขนกุด ปาดซ้าย ปาดขวาค่ะ
ปาดหน้าปาดหลังนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
มาเบิร์ดค่ะ
ต่อด้วย เอช แอนด์ เอ็มอีก
ปา
อีกสักตัวดูลายซะก่อนดูลายซะก่อนค่ะพี่นางค่ะ
ด ปา ด อุ๊ย
อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง
ก็ให้มีปัญหากับหน้าหลัง
อ่า นะคะลูกค้าค่ะ แต่น่ารัก
น่ารักค่ะ
น่ารักนะคะ เป็นแฟชั่นนะสวยอ่ะ
ใช
ใค่รๆก็ขายได้นะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเก่าหรือ หรือว่าไม่เคยขายเลยแม่ค้ามือใหม่ก็ขายได้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนาะ เพราะเป็นงานแฟชั่นผู้หญิงนะคะ
ใช่
จะขายง่ายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้แฝดไหม
มีไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
มีไปแล้วบอกอ๋อ
อ๋อ มีไปแล้วแฝดอ่ะ
มือหนึ่งบอก
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเจอแฝดมาหนึ่งคู่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ตามหาเสื้อแฟชั่นผู้หญิง
ค่ะ
ตามหาเสื้อผ้าฝ้าย
จ้ะ
เราแนะนำงานล็อตนี้ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ขโมย
มีการขโมยกันเกิดขึ้นนะคะอ่ะ
ค่ะนะคะ
แนะนำงานล็อตนี้ได้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ
อุ๊ย จริงๆก็ต้องเหมาะกับพี่นางนะคะ
เอา คือตะมุตะมิ
เป็นปาดไหล่ เป็นปาดไหล่นะคะ
ค่ะ
น่ารักน่ารักนะคะอาโกยเดี๋ยวหนูโกยให้ค่ะพี่นางค่ะคุณอ่ะ
อ๋อ คุณน่ะ
ป้าดยังบ่เบิดอยู่ลูกค่ะจ๋า
ถึงแม้จะเป็นสีขาวแต่ก็ขาวสวยนะคะ เป็นแบบปาดไหลด้วย
อ่า
แล้วก็ปลายของเขาจะเป็นลูกไม้นะคะ
อ่ะลื้อให้ค่ะพี่นางค่ะ
อู้หู คุณแล้ว
คุณอ่ะอู้มันยังนี่
อ่ะ นี่เลยในหนึ่งกระสอบ
อ่าสิบเดได้หลายกว่าที่อันจำนวนเท่ากัน ประมาณกันบ่คะนี่
พี่ว่าน่าจะได้มากกว่า สองร้อย
อ่าพี่นางดู
หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจบไลฟ์เรา อุ๊ย อุ๊ย ลูกค้า อ่ะ
ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ สนใจกระสอบนี้สามารถ
อ่ะ
ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามที่รีวิวทุกตัวนะคะ
ค่ะ
สุดคุ้มด้วย สี่สิบห้า โลราคา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
แล้วต้นทุนเพียงแค่
จำนวน
เท่าไหร่ดีคะ
ยี่สิบหกบาทจ้า
อ่ายี่สิบหก ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะจำนวนได้ถึง
ใช่ค่ะ
สองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตอนนี้เราประมาณการให้ก่อนคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนเราพูดอะไรผิดไหมเมื่อกี้
พูดอะไรผิดอ่ะ
กล้วยถามพี่ว่าจำนวนใช่ไหม
ว่าหนูถามต้นทุน
อ๋อ
หนูถามต้นทุนค่ะพี่นางค่ะ
ไปเลย
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะค่อยๆคุยกัน
ไปเลยไม่กลัวกลัวแจ้งลูกค้าผิด ไปแล
ค่อยๆคุยกันอ่ะเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ
้วนะคะ อ่ะ ค่ะ
ลูกค้าขา สี่สิบห้า กิโลราคา
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
อ่าจำนวนเราประมาณการให้ก่อนที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะต้นทุนเราเฉลี่ยให้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบหก บาทต่อตัวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้ยเริ่ม
จ้าเผื่อ
คุยกันไปคุยกันมาเริ่มจะแบบว่า
อ่านะคะ เผื่อลูกค้าที่เข้ามาใหม่แล้วมาไม่ทัน่นะคะลูกค้าค่ะ
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน เป็นเสื้อแฟชั่นคละแบบ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมา เรื่องไซส์มีคละมาค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
อุ๊ย เอาตะแพงแค่นี้ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นอะไรนี่แขนกุด
ค่ะ
แขนกุดนะคะ สวยๆเลยนะคะลูกค้าขาเนาะเหมาะมาก่อะอยากเที่ยวแล้ว
ไปทะเลค่ะ ใช แล้วค่ะ
อยากเที่ยวแล้วนะคะ
อ่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจนะคะว่าช่วงนี้อ่าแต่ละพื้นที่แต่ละตลาดนะคะอาจจะมีการแบบว่าเริ่มเปิดกันแล้วหรือยังนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่านะคะอาจจะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ
อ่านะคะก็สามารถแบบว่าเอาไปซักรีดไว้รอได้นะคะ ตลาดเปิดปุ๊บเราสามารถพร้อมขายได้เลยนะคะ
อ่าใช่แล้วเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะค่ะไม่ใช่ตลาดเปิดพรุ่งนี้วันนี้เพิ่งจะเตรียมเด้อลูกค้าค่ะเตรียมกันไว้ก่อนเลยนะคะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้า อ่า ค่ะ
จะได้ทันลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย เป็นแบบว่าสไตล์แบบมัดย้อมแล้วก็เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
อ่ะ โอ้ยคุณนะ
คุณแล้ว
ยังลื้อไม่หมดเลย
คุณแล้วด้านล่าง
โอ้ยคุณนะโอ้ลูกค้าค่ะโอ้ยคุณนะ
ค่ะ น่ารักอ่ะ แต่ละกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าป้าดแบรนด์ยี่ห้อ
อ่ะ โอ้ยเป็นอย่างนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะ สีเหลือง
เอาเป็นระบายด้วยนะคะ เป็นระบายข้างล่างค่ะพี่นางค่ะอุ้ยคุณนะ
ค่ะ เอา
ป้าตอนนี้สิบได้ขายสองร้อยเพิ่งวันนี้อ่ะนี่เลย
ทำราคาได้เลยนะคะลูกค้าต้นทุนเขาประมาณการ
ใช่แล้ว
ยี่สิบหก บาทนะคะ
อ่า
อย่างที่แจ้งลูกค้าสามารถไปซักรีดทำราคาขายได้นะคะอ่ะอันนี้เรารื้อคร่าวๆให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่จ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ